สวัสดีจ้าท่านผู้ชมทุกท่านจ้ะ ตอนนี้ครัวแม่ออนทอดปลานิล คลุกน้ำปลานะคะ มาเด้อจ้า มาชมเป็นกำลังใจเด้อจ้า สองตัวจ้าปลานิลสองตัว อาหารง่ายๆนะคะ อันนี้เสร็จแล้วจ้ะ สุกแล้วนะคะ แม่ก็ตำน้ำพริกจ้ะ ตำน้ำพริกแล้วก็จิ้มจ้ะ แต่แม่ไม่ได้ถ่ายให้ท่านผู้ชมได้ชมนะคะ นี่แม่คลุกน้ำปลาค่ะ ทำง่ายๆเลยจ้ะ ท่านผู้ชมทำก็เป็นทุกคนนะนะคะแต่แม่ออนอยากให้ ลูกหลาน เพื่อนๆของแม่ออนได้มาชมด้วยนะคะ มาทานด้วยกันนะคะ อาหารง่ายๆจ้ะ สุกแล้วจ้ะ ปิดแก๊สเลยนะคะ มาชมแล้วกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้แม่ด้วยจ้าเป็นกำลังใจจะได้ทำคลิปต่อไปจ้า ขอบคุณค่ะเดี๋ยวคลิปหน้าเจอกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ